แล้วตอนนี้ก็อยู่ที่ร้าน J&T นะฮะ กับน้าจ๋าน้าจ๋าสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
ผมสงสัยมาก อันนี้คืออะไรครับน้าจ๋า
เป็น Cannon jig ซึ่งสามารถ jigging ได้ casting ได้
อืม
ซึ่งก็พูดได้เลยว่าตอนนี้มีเพียงตัวเดียวที่มีในเมืองไทย
ใช่ เพราะผมเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนี่
ซึ่งออกแบบในคุณลักษณะที่แตกต่างก็คือเหยื่อ jig ทั่วไปเวลาลงน้ำแนวดิ่งจะวิ่งเป็นเส้นตรง
ครับ ครับ
ซึ่งตัวเนี้ยโครงสร้างมันจะเป็นตัว S
อ๋อ
เวลาวิ่งลง
มันเหมือน spool สองอันซ้อนกันนะ
ใช่ครับ แล้วทุกครั้งที่เรา
อืม
jerk เนี่ยคือในน้ำเนี่ยมันมีฟองอากาศอยู่แล้ว
อืม
ช่วงที่มันกระแทก spark
อ๋อ
มันจะตีฟองอากาศ
สร้างเสียงให้มันอีก
ใช่ครับ
แล้วก็สร้างอากาศให้มันด้วย
ถูกต้องครับผม
ยอด อันนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ฮะ
อยู่ที่100กลางๆครับ
ร้อยกลางๆโอ้จับต้องได้ เดี๋ยวจิกจับต้องได้
มันจะมีทั้งหมด2ซีรีส์ก็คือซีรีส์ B กับซีรีส์
ครับ
A
ซีรีส์ A ซีรีส์
ซึ่งซีรีส์ A จะทำจาก stainless steel
อ่า
ก็คือสเตนเลสเบอร์ 304
อืม
ซึ่งป้องกันสนิมได้ 100% ทุกจุด
เพราะเหยื่อ jig ทั่วไปก็จะทำจากตะกั่ว
ใช่ครับ
ตัวนี้เป็นสแตนเลสเลย
ซึ่งตัวนี้ปราศจากตะกั่วเลย
อ๋อ ก็คืออารมณ์ว่าเราสามารถตีลากมาเหมือนอาจจะตกอินทรีโดยการ casting ก็ได้
ได้ครับ ได้ครับผมได้
แล้วของเข้ามาเมื่อไหร่นะฮะ
ประมาณวันที่ 15 เดือนหน้าครับ
แล้วเราจะหาซื้อได้ที่ไหน
ทางหน้า Facebook เลยครับ
หน้า Facebook เดี๋ยวบอก Facebook หน่อยครับ Facebook อะไรครับผม
ครับผม Lure Fishing ครับผม Lure Fishing Thailand ครับ
Lure Fishing Thailand ครับนะครับ
ครับผมหรือติดตามได้ที่สยาม Fishing ก็ได้ครับ
ฝากเบอร์ไว้หน่อยไหมฮะพี่จ๋า
ได้ครับผมสนใจก็ 0894791773 ครับผม
โอเคครับขอบคุณมากครับพี่
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ
อีกบูธนะฮะสำหรับบูธสื่อมวลชนที่มาเปิดบูธเอง Lure Lover ครับ แล้วก็อยู่กับพี่คณิตนะครับ สวัสดีครับพี่ ไงบ้างครับปีนี้
นับว่าเป็นงานที่คึกคักมากนะครับ เพราะว่าเท่าที่บูธ Lure Lover ลงงานมาทุกปีเนี่ยรู้สึกปีนี้นี่
ปีนี้คนเยอะนะฮะ
คนเยอะคนเยอะครับ แล้วก็แบบสะดวกเราด้วย เพราะว่าเราอยู่ทางโซนนี้ใช่ครับ
อ๋อใกล้ด้วย แล้วเป็นไงบ้างครับ การตอบรับแฟนๆ
ก็มาทุกปีก็ปลื้มกลับไปทุกปีอะครับ
โอเค ปีนี้ก็มีปักที่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
อ๋อก็ <laughs>
ล่าสุดนี่โอ้ผมตามตั้งแต่แรกๆเหมือนกันนะ
ครับ ก็เป็นนิตยสารที่สมัครสมาชิกแล้วคุ้มที่สุดครับ เพราะว่า
อืม
สมัครสมาชิก 12 เล่มเนี่ยอาจจะใช้เวลาถึง 3 ปีครับ
โอ้
<chuckles>
คือเสียตังค์ปีเดียวแต่ได้3ปี
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้ใครที่สนใจนะฮะนิตยสารสำหรับเหยื่อปลอมนะครับ Lure Lover อันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่คณิตมากครับขอบคุณมากพี่
ผมขอบคุณมากครับ
เจอกันอีกแล้วกับอูดี้เป็นไงบ้างอูดี้มาเปิดบูธที่นี่
ครับ สวัสดีครับ ก็ดีครับ ให้การตอบรับดีครับ
อืมแล้วเป็นไงเหยื่อที่เอามานี่มีตัวไหนรุ่นใหม่เป็นพิเศษ
รุ่นใหม่พิเศษเฉพาะในงานนี้ครับ
อ่า
ตัวนี้เลย
ตัวนี้เลย
คือยังไม่ได้วางในตลาด
ครับ
ตัว Slim Pop
โอ้โห
action ในตัวนี้คือส่วนใหญ่จะเอาเล่นในป่าแหนที่อยู่ตามเขื่อน
อืม
step ของเขาคือเวลาลากมากลศาสตร์การแทนที่น้ำมันจะดิ้น
อืม
พอเราลากเร็วขึ้นเนี่ย
อืม
มันจะยกพอยกปั๊บ
มันจะเหิน
จุดที่ดัก
อืม
มันจะทำให้เหยื่อ
ตบ
ขยับครับผม
อืม
แล้วก็พิเศษอีกตัวหนึ่งคือตัวนี้สำหรับแฟนของอูดดี้แล้วก็คนที่ชอบตัวสะบัด
อืม อืม
คือเหยื่อสะบัดเนี่ยอายุเนี่ยรุ่นลูกชายผมแล้วตัวเนี้ยใกล้เคียงกัน
อ่า อ่าโอเค
ทีนี้ความพิเศษของตัวนี้คือผมทำเข้ามาเพื่องานนี้
อืม
นั่งเขียนลายกบพิษ แล้วมีของจริงนะครับ
ใช่
ของจริงในธรรมชาติ
มีตัว
มีจริงครับ จะเป็นไฟซันฟ็อกครับผมแต่ลายเนี่ยผมจะมา
เปิดตามหนังสือเลยอืม
create อีกทีหนึ่งเพื่อให้เข้า
อืม
เพราะผมคือฮูดดี้คือเป็นเหยื่อดีไซน์
ใช่
ผมไม่ใช่ realistic
เราไม่ใช่เรื่องของที่มันความเหมือนไม่ใช่เลย
ไม่ครับ ผมเน้นคือการดีไซน์การเข้าทำเหมือนที่เคยว่าไว้
อืม เราก็ถ่ายเป็นกราฟิกออกมา
ครับ ใช่ และตัวนี้เฉพาะในงาน
อืม
ไม่มีบอกว่าหลังจากนี้แล้วผมจะเอาไปขาย
ไม่มี
ไม่มีครับคือคน ผู้ซื้อหรือร้านค้าที่ซื้อไปนั่นคือจบ
อืม ในงานเท่านั้นจริงๆ
เท่านั้นหลังจากตัวนี้คือผมจะทำสำหรับตอนที่ผมเนี่ยไปช่วยเหลือสังคม
อืม อ่า
เวลาที่ผมมีงานประมูล
เป็นรุ่นพิเศษละ
รุ่นพิเศษแล้วผมเขียนลายให้เลย
เงินนี้ก็จะใช้เพื่อการ
การกุศลเท่านั้น
มูลนิธิ
ใช่ไม่หักต้นทุนเลยก็ค
อืม ยอดเยี่ยมื
อพูดตรงๆว่าถ้าผมมาเขียนลายแล้ว ราคาเหยื่อในปัจจุบันของคนไทยที่ทำเนี่ยมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่
อืม ขายเท่าไหร่
ตัวนี้วันนี้เหรอ เฉพาะวันนี้เลยผมขาย260
อือหือ
ถือว่าผมให้กับแฟนๆของอูดี้
โอเค
แต่ว่าถ้าหลังจากวันนี้ไม่มีแล้วนะ
ไม่มีนะ
ผมก็คือก็จำเป็นเพราะว่า
ก็เป็นรุ่นปกติทั่วไป
รุ่นปกติครับ
นี้ยังมีอยู่
ยังมีอยู่ครับเพราะว่า
อืมอืม
step ก็ยังเหมือนเดิม
อ่า
อย่างที่เคยบอกไปตบขึ้นลง ตบซ้ายขวามาตรงแต่ทีนี้อีกตัวหนึ่งที่ผมเก็บมาเพื่องานนี้เลย
อ่า อืม อืม อืมอืม
original ของอูดี้
นั่น
คือจริงๆ ถ้าเป็นต้นแบบของอาจารย์เนี่ยตัวนี้อายุเขาประมาณน่าจะเกือบ
ครับ
20 ปีละ
อืม
ตัวนี้แต่ทีเนี้ยของผมเอามาจากอาจารย์ว่าเรามาทำเป็นแบรนด์อูดี้นะ
ครับ
ตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นงานไม้ของอูดี้เองอายุเขา8 ปี
อืมรุ่นนี้เรียกว่ารุ่นค่าให้เอง
ถูกต้องครับ รุ่นนี้ใช่เป็น original ก็คือของแอดดี้มา
นี่ นี่ อ้าว
เสร็จแล้วตัวนี้ผมพักเข้าไปเพราะว่ากลุ่มลูกค้าที่เขาใช้งานไม้สมัยก่อนเนี่ยเขาเก็บสะสมละ ผมก็เลยขึ้นมาแต่เป็นงานโฟมละ
อันนี้คืองานปัจจุบันเนื้อวัสดุสมัยใหม่
ถูกต้องครับนี่เพื่องานนี้
ดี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 
แล้วก็ตัวนี้พิเศษมาในงานด้วยคือเป็นจัมโบ้
โอ้โห
สำหรับคนที่เขาใช้คันที่แบบแข็งเป็นพิเศษ
อันนี้นี่แสดงว่ารู้ใจคนทางฝั่งภาคนี้เหยื่อต้องโตโต
ก็บอก ถูกต้องครับ
อืม
คือจริงๆเหยื่อตกปลาอย่างที่ผมเคยบอกไว้
อืม
แม้กระทั่งเหยื่อตัวไม่กี่บาทไม่กี่สิบบาทปลาก็กิน
อืม อืม
แต่ทีนี้เนี่ยไอ้ข้างบนเนี่ยเราตกคน
อืม
ผมเน้นผมอยากให้ลูกค้าของอูดี้เนี่ยซื้อเหยื่อไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยฉันมีความสุข
อืม
คือแต่ละตัวเนี่ยบางคนที่ใช้เวทคันแต่ละคันหมายแต่ละหมาย
ใช่ อืม
วันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากที่ทางชมรมเนี่ย
อืม
ให้โอกาสกับอูดี้บอกว่าเอ้ยมา present ใช่เพราะว่าหลายปีเนี่ยอูดี้ไม่เคยมาไม่เคยเข้ามาแบบสัมผัสแบบเนี้ย
ครับ มาเถอะมาเถอะ นั่น ก็ ได้คุยกับผู้ใช้งานจริงๆแล้ว
ใช่ครับ
เข้าใจนะเดี๋ยวคงมีเหยื่อใหม่ๆออกมาอีกเรื่อยๆโอเคงั้นขอบคุณมากคุณดี้
ก็เรื่อยๆครับ ขอบคุณครับพี่ครับ
ขายดีขายดีครับ ในมุมของฝั่งผู้ผลิตอุปกรณ์ตกปลาไทย นะนอกจากที่จะเห็นเหยื่อปลอมแล้วอันนี้ น่าสนใจมากคือของแต่ง
ครับ
นัทนี่เป็นนักแต่งรอกคนหนึ่งที่เราอยากจะมีโอกาสไปนั่งคุยกับเขามากๆแต่วันนี้เรามีเวลาไม่เยอะนัทไหนดูแนะนำสินค้าของเล็บ นะ
ครับ
ได้ไหม
ได้ครับ
สวยมากๆนะครับผมบอกไว้เลย
เป็นแขนแต่งคนไทยทำนะครับ ดีไซน์โดยคนไทย
ครับ
นะครับ ส่งออกเมืองนอก ชื่อเต็มชื่อ Rev the motive design
ครับผม
นะครับ ราคาอาจจะดูแรงกว่า ไทยทำเจ้าอื่นนะครับ แต่เราคิดเราสร้างเราส่งออกจริง
ไหนนัดลองบอกราคาผมแย้มๆมาหน่อยสิแบงค์พันกี่ใบเนี่ย
4 ใบทอนนิดหน่อยครับ
4 ใบมีทอนถามผมว่าแพงเหรอ นัดเวลาผมแต่งรอกแล้วซื้อแขนญี่ปุ่นอ่ะอันเท่าไหร่
ก็ จริงๆ ถ้าเป็นญี่ปุ่นเนี่ย
4,000 มีทอนมีน็อปไหม
มีครับ มีทุกอย่างครบ จริงๆ ถ้าเป็นของญี่ปุ่นน่ะต้องมีแบงค์พัน5 ใบ
ใช่
ใช่
ถ้าเป็นของนอกเนี่ยมันไม่มีน็อปมานะ
ใช่ครับ
จ่ายเงินเท่านั้นนี่ 4,000 มีทอนมีน็อปมาเสร็จแล้วนี่ก็ลูกปืนด้วย
ใช่ครับ ทุกอย่างครบหมดนะครับ
แล้วนอกจากแขนหมุนมีอะไรอีกครับ
ก็จะมีหนอบ
น็อป
ตัวใหม่งานปี 2013
ครับ
นะครับ เป็นหนอบคาร์บอนสำหรับใส่พวกสเตล่าเบอร์ 5,000 ถึง 10,000
เบามากเลยนะ
ใช่ครับ งานเบามาก
โอ้โห ดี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 
ใช่ นะครับ
นี่เดี๋ยวคุณจะได้เห็นรอกผมใส่ของแบบนี้แล้วล่ะ
ครับ
แล้ว
ยินดีครับ
กงแดก คืออยากจะบอกนะอย่าคิดว่าของไทยแล้วมันต้องถูก คือถ้าของดีเนี่ยมันคือของดีวันยังค่ำ
กรง
ราคามันเป็นไปตามคุณภาพ
ใช่ครับกรงแดกตัวนี้ นะครับ ออกแบบมานะครับ คนอาจจะดูแปลกๆ แต่จริงๆแล้วไม่ได้หมุนยากนะครับ
ใช้งานง่ายมาก
เกี่ยวก็ได้ปกติ นะครับ ก็เป็นดีไซน์ใหม่ ซึ่งแตกต่างจาก
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
Star Drag ทั่วไปแค่นั้นเอง
โอเค
ใช่
อย่างนี้ เท่าไหร่
อ๋อ Star Drag ตัวหนึ่งก็2,200ครับ
ก็ถามว่าแพงไหมมันก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นนะโอเค
ไม่แพงใช่ครับ งานคาร์บอนทุกอย่างทำในเมืองไทยหมดเลย
เป็นความภูมิใจนะครับชุดแต่งไทยคุณภาพดีก็มีโอกาสซื้อได้ที่ไหนเนี่ย
ใช่ครับ ครับ ก็ที่เว็บไซต์สยามฟิชชิ่งครับ
เว็บไซต์ สยามฟิชชิ่ง
ครับผม
แล้วเห็นมี Facebook ด้วย
มี Facebook ครับ ฝากกดเพจด้วย ชื่อ Rev the motive design ครับ
Rev the motive design
ครับผม
นะครับโอเคครับขอบคุณมากครับนัท
ได้ครับขอบคุณพี่ปิ๊กสวัสดีครับ
บอส
เมื่อกี้กำลังจะมาเยี่ยมบูธนี้พอดีโปรนาริตะ
ไม่ใช่โปนามิกิ
โปรนามิกิ
<laughs>
มาอุดหนุนเหยื่อ W.R.P-Lure
ก็ยินดีจริงอ่ะเป็นไงพี่เบส
ดีไม่ดีเราเอามาทำไมอ่ะ
ใช่ใช้เป็นไม้ได้นะครับ
ใช้เป็นไม้ได้
แล้วพี่เบสมีอะไรบ้างเนี่ยเที่ยวเนี้ย
เที่ยวนี้ก็จะมีเหยื่อรุ่นใหม่ๆก็จะมีเป็น4ท่อนเป็น big bait เป็น swimbait ออกมาแนวแบบว่าอินเตอร์มาตรฐาน
โปรขอซื้อตัวเกี่ยวข้าง
โปรขอซื้อแบบนี้ไปโปรขอซื้อแบบนี้ไป
งั้นเดี๋ยว
ข้าง
ผมก็จะทำเลียนแบบโปรญี่ปุ่นคืออมเหยื่อไป
อันนี้เป็นงาน handmade
ซื้อทำไม
handmade ทุกอย่างงาน handmade
นะฮะ
สีนี้ก็ airbrush handmade
โอเคยอดเยี่ยมมาก
ใช่เพราะว่าแต่ว่าจะหาเสื้อเพราะว่าว่างถึงทำ
เอางี้คนที่เขาดูอยากหาซื้อทำได้ยังไง
ก็โทรไปหาโทรไปสั่ง
บอกเบอร์มา
0859512461
โอเค
หรือไม่ก็ login ตามเว็บตกปลาก็ใช้ชื่อเดียวเลยครับ Fly
Fly
ทุกเว็บผมใช้ชื่อนี้ทุกเว็บ
บินสูง <laughs> โอเคขอบคุณมาก
ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เหยื่อดีจากเมืองเหนือ
วันนี้เราเจอแต่เหยื่อไทยนะ
นี่อ้าวเราสนับสนุนคนทำเหยื่อไทยนี่เจ้าตัวเขาอยู่นี่
เหยื่อไทยไม่ธรรมดาด้วย
อันลำปางเว็บเขาสวยมาก เหยื่อเขาสวยมาก อันนี้อะไรพิเศษบ้างตรงนี้
ตรงนี้เป็นสีพิเศษครับที่ทำมาเฉพาะงาน TFMA โดยเฉพาะ
โอ้ limited
เป็น limited ครับหมดแล้วหมดเลยครับ
มีจองกันไว้แล้วด้วยเนี่ย
เราไม่ปล่อยครับชาวต่างชาติมาขอผมให้ 3,000 ผมไม่ปล่อย
โอ้
ครับ เพราะมีคนจองไว้แล้ว
อ๋อถ้ามีจองนี่คือไม่ขายละ
ครับ
เพราะว่าของอันนี่ก็จะขึ้นที่ Facebook ถูกไหมแล้วคนก็สั่งซื้อจาก Facebook ได้เลย
กลายเป็นว่าตัวนั้นมีตัวเดียวในโลก
มีบางสี
ทำของให้ทรงคุณค่าแล้วก็สวยน่าใช้จริงๆ
ครับ
ติดต่อยังไงถ้าอยากได้
ติดต่อผ่าน Facebook ครับ
ครับ
An Lure Thailand ได้เลยครับ
An Lure Thailand
หรือก็มีเบอร์โทรครับ 081 ครับ 030 3818 ครับ
แต่อยากรู้รายละเอียดโทรไปหาอัน
ครับ
ครับ
สอบถามได้เลยครับ
แล้วว่ามีโอกาสผมจะไปเยี่ยมที่ลำปาง
เชิญครับ
ครับผม
ครับยินดีครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ และนี่ก็อีกบูธนะครับพี่โจของเราสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผม
กับเหยื่อ Joe Lure นะฮะเหยื่อสีโครเมียมสวยๆไงบ้างครับพี่โจ
ก็วันนี้ ก็พอสมควรครับ
พอสมควร
ยอดขาย
ไหนเหยื่อตัวนี้นี่พิเศษยังไงพี่ present หน่อย
เหยื่อตัวนี้นะครับ เป็นสีโครเมียมนะครับ ช่วยดึงดูดปลานะครับ ให้เข้ามากัดเหยื่อนะครับผม ลองดูได้นะครับ แนะนำให้ลองครับผม
<laughs> ถ้าอยากจะซื้อได้ที่ไหนพี่
อยากจะซื้อนะครับผม ติดต่อนี่เลยครับ
เอาเบอร์โทรมา
080 นะครับ 786 6640 ครับผม
ครับผม
รับทำตามออเดอร์เลยนะครับผมเหยื่อปลอม
อ๋อก็คือเราสั่งทำได้
ได้ครับผม
โอเค
ครับผม
งั้นขอบคุณมากครับพี่โจสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
แล้วตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับต้นน้ำ Fishing Tackle นะครับหรือก็พี่ต้นของเราสวัสดีครับพี่
ครับ
พี่ต้นนี่ไม่ใช่ใครอื่นสาย PE Tornado นะฮะอันเรื่องชื่อไงครับพี่สายตัวนี้
สายตัวนี้นะสายตัวนี้ครับเป็นสายตัวใหม่ที่ออกมาจากบริษัทต้นน้ำนะครับ สายทอร์นาโดนะครับซึ่งได้รับความนิยมจากเพื่อนๆใช่ครับทางเราก็คือออกแบบเองแล้วก็ผลิตเอง
อ๋อนี่คือของบริษัทพี่เองเลย อืม
ไม่เชิงผลิตเองสั่งผลิตในภายใต้แบรนด์ของเรา
อืม
นะฮะ
คือเรามาทำเป็นตลาด
ทำตลาดของเราเองแล้ว
ครับผม
ผลจากการตอบรับเนี่ยดีมาก
ครับ
เพื่อนๆนักตกปลาให้ความสนใจมาก
ผมก็ใช้
ใช้ใช่ไหม
ผมก็เข้าไปซื้อที่บ้านพี่ต่ออยู่
อ่าใช่ใช่
<laughs> ครับแล้วนอกจากสายแล้วมีอะไรครับพี่
สายตอนนี้ที่เราล่าสุดเนี่ยเราได้เป็นตัวแทนของเหยื่อจิกแล้วก็เหยื่อประเภทปลั๊กแล้วก็เป็นเหยื่อพลาสติก
อืม
ตัวแรกเลยก็เป็นพวกเหยื่อจิก
อืม อ๋อนี่นะ
การจิกนะฮะ
โอ้ตัวเล็กๆนิดเดียวนี่หนักมากเลยนะนี่
เหมาะสำ ใช่ใช่ตัวนี้เหมาะสำหรับงานตกปลาน้ำไม่ลึกบ้านเรา
น้ำไม่ลึก
อ่า
30 เมตรประมาณนั้นนะ
ประมาณ20เมตรถึง30 เมตรพวกปลาเก๋าพวก
20
ปลาสลัดอะไรพวกนี้ดีมาก
อ๋อ ครับ อืม
ฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่มาใหม่ก็จะเป็นเหยื่อของจากค่ายของลัวแฟน
ครับ
นะฮะตัวนี้เราได้เป็นตัวแทนเรียบร้อยแล้ว
อ่า
นะฮะซึ่งตัวนี้เป็นเหยื่อ action งานเกรดส่งคุณภาพ
ครับ
ตัวนี้ดีมากๆใช่ใช่
อืม แล้วทีนี้ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์ของพี่ต้น เราจะซื้อได้ที่ไหนเอ่ย
อ่า ตามร้านค้าชั้นนำ
ครับ
แล้วก็ตามร้านค้าเพื่อนๆนักตกปลา
ครับ
ในประเทศไทย
ครับ
มีเกือบทุกร้าน
เราจะสามารถติดต่อพี่ต้นได้ไหมเผื่อใครสนใจจะ
อ่า
รับไปขายบ้างเนี้ย
ครับติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะฮะ
ครับ ครับ
081ครับ 815 7182
ครับ โอเคก็รับทราบกันแล้วเพื่อนๆที่สนใจก็ติดต่อพี่ต้นดูนะครับหรือว่าหาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์ชั้นนำแถวบ้านท่านนะครับนี่ต้องขอบคุณพี่ต้นมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ดิฉันสมพร ฐานะพัฒนะในฐานะประธานทัพมา ต้องขอขอบคุณ เพื่อนๆ บริษัทห้างร้าน ที่ให้ความร่วมมือ จนงานนี้ได้บรรลุด้วยดี ต้องขอกล่าวขอบคุณอีกครั้งกับทุกท่านปีหน้าเราพบกันใหม่นะคะขอบคุณค่ะ